สินค้าจีนบุกไทยหนักมาก แล้วผู้ประกอบการไทยจะรอดไหม ต้องชวนมาคุยกันเลยค่ะ กับนายกหญิง
คือเราอยากจะเห็นว่าทำยังไงที่เราจะรู้สึกอินกับความเป็นไทยลิซึมมากขึ้น เรามีดีอ่ะเราก็แค่ต้องกล้าปล่อยของ
อย่างแรกสำคัญที่สุดเลย เราต้องตัดสินใจว่าเราจะทำ ประเทศไทยไม่ได้ประโยชน์จากส่วนนี้เลย
ไทยเนี่ยยังไม่มีตรงนี้เป็นเสียงไปถึงรัฐบาลไทยแล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะพบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น Panraphee ทุกวันนี้เราคนไทยส่วนใหญ่ก็ซื้อของออนไลน์กันแล้ว เพราะมันทั้งสะดวกแล้วมันก็ราคาถูกมากๆ แต่ทราบไหมคะว่าของที่มันถูกมากๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือของที่มาจากต่างประเทศ แล้วแบบนี้ผู้ประกอบการไทยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ของไทยจะอยู่รอดไหม หรือว่าจะต้องปรับตัวกันยังไงบ้าง วันนี้เอิ้นเลยต้องชวนมาคุยกันเลยค่ะ กับนายกหญิง แห่งสมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทย หรือว่าสมาคมอีคอมเมิร์ซไทย คุณมิ้นท์ กุลธีรัตน์ ภัควัฒน์ไกรเลิศ และยังเป็น CEO ของ TEC หรือว่า Thailand e-Business Center ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณมิ้นท์ด้วยนะคะ ที่เพิ่งจะได้รับตำแหน่งนายกหญิง คนแรก <laughs> ของสมาคมอีคอมเมิร์ซไทยนะคะ แต่ว่านี่คือสมัยที่2แล้ว ก็คือโหวตมาสมัยแรกสมัยเขาอยู่กันสมัยละกี่ปีคะ
สมัยละ2ปีค่ะ
สมัยละ2ปีนี่แปลว่าแบบทำงานผลงานดีมากเลย สมัยที่2ก็ยังได้รับเลือกมา แล้วก็แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยตอนเป็นสมัยแรกนี่คือถือว่าเป็นนายกหญิงคนแรกเลยนะ ของสมาคมนะคะ งานหนักมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะพยายามมากค่ะต้องบอกว่าสมาคมมีมาแล้ว19 ปีเนาะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราได้มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้เพื่อส่วนรวมแล้วเป็นความร่วมมือที่จะให้มันเกิดขึ้นระหว่างภาครัฐภาคเอกชนภาค
ค่ะ
SME ภาคประชาชนอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามอยากจะทำให้เต็มที่
ช่วงนี้ก็คือมีกระแสเยอะเนาะในเรื่องของต่างชาติเขาเข้ามาค้าขายแข่งกับประเทศไทยเดี๋ยวเราจะได้คุยเรื่องนั้นกันด้วย แต่ให้คุณมิ้นช่วยอัปเดตสถานการณ์ภาพรวมในปัจจุบันก่อนว่าสภาพตลาดตอนนี้ ในมุมของ e-commerce เนี่ยมันเป็นยังไงค่ะ
ภาพรวมของตลาดอีคอมเมิร์ซแน่นอนว่ามันยังคึกคักนะคะแล้วมันคึกคักถึงขั้นว่าไม่ใช่แค่อีคอมเมิร์ซต่อไปแล้วมี live commerce ด้วยนะคะไหน social media commerce อะไรเงี้ยอีกมากมายที่ตามมา
จะว่าไปมันคือใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเนาะ
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เราซื้อขายออนไลน์แล้วมันมีหลายช่องทางมากเหลือเกินใช่ไหมคะตัวเลขจากทางกระทรวงดิจิทัลเขาบอกมาเลยว่าตัวเลขไทยปีที่แล้วกว่า6ล้านล้านบาทซึ่งตัวเลขบอกเลยว่าประเทศไทย
ค่ะ
driving by digital economy จริงๆค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าในแต่ละ pillar ของ e-commerce เนี่ยมันใหญ่มากๆมันมีตั้งแต่แบบเรื่องของ
ค่ะ
e-commerce กับ e-marketplace platform นะคะเป็น pillar แรก pillar ที่2เนี่ยก็จะมีเรื่องของ e-marketing ทำยังไงเรื่อง digital marketing ออนไลน์ advertising ออนไลน์ต่างๆ pillar ที่3ก็จะเป็นทางด้านเรื่อง e-payment จ่ายเงินนะคะออนไลน์ transaction ต่างๆ pillar ที่ 4ก็คือจะเป็นเรื่อง
ค่ะ
e-logistics and fulfillment supply chain management ต่างๆดังนั้น4ด้านนี้ทุกอย่างหลอมรวมแล้วมันอยู่ใน ecosystem ของ e-commerce
อันนี้ภารกิจใหญ่ละ สมัยสองก็คงจะเหนื่อยหน่อยนะคะ
ค่ะต้องช่วยกันค่ะ
อ่ะ พอพูดถึงเรื่องของสินค้าต่างประเทศเข้ามา คือตอนนี้หลายคนก็คงจะมุ่งกันไปที่เรื่องของจีนอะคือจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่จีนอย่างเดียวนะ มันก็มีประเทศอื่นเข้ามาด้วยแหละ การที่สินค้าจีนเข้ามาเยอะมากๆเนี่ยส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการไทยยังไงบ้าง แล้วเราจะปรับตัวกันยังไงดีคะ
ไม่ใช่แค่จีนมันก็มีหลากหลายสินค้าต่างประเทศเข้ามาเยอะ แต่ด้วยความที่ตอนนี้พอมันสามารถการขายเสรีในไทยเนาะเลยมีการกลไกแข่งกันที่ราคานะคะเพราะเรื่องราคาเนี่ยโรงงานไทยเราผลิตกันได้แบบทีละหมื่นชิ้นแสนชิ้นจีนผลิตทีไม่รู้กี่สิบล้านชิ้นอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นต้นทุนเราสู้เขายากพอมันมาแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราก็ต้องมีกระบวนท่าที่เราต้องปรับตัวกับมันเหมือนกันว่าเฮ้ยทำยังไงให้เธอเชิงรุกบ้างอย่าคิดที่จะขายในประเทศไทยคอนเซปต์จีนกว่าเขาจะมาต่างประเทศคือเขารุกในตลาดเขาเนี่ยชนะก่อนแล้วถึงมารุกในตลาดเรา
อืม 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 อืม
ยกตัวอย่างอย่างตัว Temu ที่เป็นบริษัทแม่เป็นพิงตัวตัวใช่ไหมคะเขาก็มี valuation หรือมูลค่าธุรกิจใหญ่กว่าอาลีบาบาก่อน 6.5 ล้านล้านบาท ดังนั้นพอเขาขยายมาได้เยอะเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาเริ่มหารายได้ขยายอาณาเขต ดังนั้นพยายามจะบอกผู้ประกอบการไทยเสมอว่าถ้าโตระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันคุณต้องกล้าก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อืมถ้าพูดอย่างเช่นตอนนี้ที่เขาพูดถึงกันเยอะๆก็คือ Temu ที่มันเป็นแอปมาจากประเทศจีนตอนนี้ปัญหาของมันเนี่ยที่มันทำให้เราไม่ได้เงินเข้าประเทศไทยเลยก็คือพอสมมติว่าเอิ้นเป็นคนซื้อก็เงินก็ตรงไปที่ผู้ขายที่จีนเลยประเทศไทยไม่ได้ประโยชน์จากส่วนนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขายของก็ไม่ได้มาจากไทยแล้วก็ภาษีประเทศไทยก็ไม่ได้ด้วยเนี่ยคุณมิ้นคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยคือมันจะส่งผลกระทบยังไงบ้างกับร้านค้าของไทยกับประชาชนคนไทยแล้วก็กับประเทศไทยอะค่ะ
จริงแล้วถ้าจะให้ดีนะคะ Temu ควรจะทำ practice เหมือนกับ cross border หรือ e-commerce ต่างๆ ที่เข้ามาไทยแล้วเปิดธุรกิจในไทย มีการจ่ายภาษีถูกต้อง หรือถ้าไม่มี
อืม
set headquarter ที่นี่ หรือว่าเซตบริษัทที่นี่ อย่างน้อยก็คือเสียภาษี e-service platform ตามหลักข้อเกณฑ์ของกรมสรรพากรนะคะ จริงๆ แล้วมีปัญหาที่อินโดนีเซียด้วยนะคะ กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน SME เนี่ยก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าไม่เห็นด้วยที่ Temu มาโดยไม่มีการจัดตั้งธุรกิจ แล้วมันผิดกฎหมายเขาด้วยค่ะคุณเอิญคุณจะเข้าไปขายในอินโดได้เนี่ยคุณต้องมีผู้จัดจำหน่ายที่เป็น
อืม
local
อืม
คนอินโดอยู่ในนั้นด้วย แล้วถึงคุณจะสามารถไปขายอะไรด้าน e-commerce ในนั้นได้คือเขาโฟกัสเรื่องของคนเขาเลย
อืม
localize first อย่างเงี้ยค่ะ ในขณะที่ไทยเนี่ยยังไม่มีตรงนี้นะคะ จริงๆสมาคม
อืม
e-commerce เราเนี่ยก็อยากจะผลักดัน 5 ข้อนะคะ เป็นเสียงไปถึงรัฐบาลไทยแล้วกันนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เรื่องของ logistic subsidy คือเรารู้สึกว่าจีนเนี่ยเขามีมาตรการหรือว่าเฮ้ยส่งออกได้เยอะ คุณสร้างงานสร้างรายได้ สร้างภาษีให้กลับไปที่ประเทศจีน เขาจะมี subsidy เรื่อง logistic ให้ด้วยนะคะ อันที่ 2 เลยคือเรื่องของ sellers barrier ของอินโดชัดเจนมากว่าคุณเป็นคนต่างประเทศเข้ามา เดี๋ยวคุณทำตาม 1 2 3 4 5 หรือยัง คุณต้องมี ภาษีกำแพง 100-200%ในขณะที่ไทยมันไม่มีหลักเกณฑ์ตรงนี้หรือจะจดขึ้นเป็น seller ในแต่ละแพลตฟอร์มเราอยากทำยังไงให้แต่ละแพลตฟอร์มมาคุยกันว่าเอ้ยถ้าเป็นคน seller ไทยทำอะไรถูกแล้วมี privilege อะไรเพิ่มรัฐบาลช่วยอะไรได้อีกบ้างอะไรเงี้ยนะคะ อันดับถัดมาคือ 3 ค่ะ เราอยากเห็นแบบ Thailism คือเราอยากจะเห็นว่าทำยังไงที่เราจะรู้สึกอินกับความเป็น Thailism มากขึ้น ถ้าอย่างเงี้ยภาครัฐมีอะไรอัดฉีดสินค้าไทยมากขึ้นไหมในไทยเองหรือในต่างประเทศเอง ดังนั้นเราอยากให้มันเกิดกระแสแบบนี้ในไทย มันต้องวางแผนตัวอย่างเคสจีนง่ายๆเลยคราวนี้ World Leader AI by 2030 ทางคณะของท่านสีจิ้นผิงบอกว่าทุกคนจะต้องมองจีนเป็น leader ด้าน AI ตอนนี้ปี 2024 เรามองจีนเป็นหรือยังคะ
ก็มันก็ใกล้เคียงนะ
ใช่ไหมคะมันใกล้เคียงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันจะถึงอยู่แล้วนะ
สมัยก่อนเทคโนโลยีจีนซอฟต์แวร์จีนใครอยากใช้ไหมคะ
ก็ไม่ค่อยค่ะคนไม่ค่อยรู้สึกว่าจีนจะเป็นผู้นำทางด้านนี้แต่ณวันเนี้ย ถ้าไปถามคนเนี่ยเอิ้นว่าเกินครึ่งนะมองว่าจีนคือผู้นำด้าน AI
ใช่ค่ะ เขาวางแผนเขาวาง plot เขาวาง strategic planning เลยว่าทำยังไงให้ไปถึงจุดนั้น
อืม คือคุณมิ้นมองว่าถ้าจะทำให้คนเนี่ยหันมาสนับสนุนใช้เรื่องของสินค้าไทยแล้วก็ส่งเสริมให้มันแบบจริงๆจังๆเนี่ยมันต้องวางแผนกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ทำอย่างจริงจัง
อืม ถูกค่ะ ถ้าเราอยากจะ cool เราอยากจะทำให้ทุกอย่างมันดีเนี้ยเราสร้างแบบนี้ได้ไหมล่ะมินคิดว่ามันเป็นไปได้นะคะ
อืม มันต้องเป็นแผนระยะยาวเหมือนกันนะคะ
แผนระยะยาวใช่ค่ะเรามีผุด
อืม
Made in Thailand เหมือนกัน แต่ทำให้
อืม
Made in Thailand เนี่ยมันต่อเนื่องแล้วมันเป็นไปได้มากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยเพื่อให้เรารู้สึกแบบ proud ภูมิใจในสินค้าไทยในการที่เราผลิตของไทย
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเรามีดีอ่ะเราก็แค่ต้องกล้าปล่อยของของตัวเองค่ะ
อืมคือนอกจากที่เราจะต้องวางแผนเป็นระยะยาวแล้วอะ
อืม
มันก็ต้องวางเป็นจริงเป็นจังด้วยแล้วก็สิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยอะคือมันต้องตัดสินใจว่าจะทำ
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้สำคัญมากค่ะ เห็นด้วยเห็นด้วยมาก แล้วคือนอกจากนี้ต้องบอกว่าเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนผ่านของภาครัฐบาล แต่ถ้าอะไรดีอยากให้ต่อคือมินว่าเรื่องพวกนี้สำคัญ
อืม สำคัญมากเรื่องความต่อเนื่องและยิ่งถ้าอะไรที่มันเป็น
ใช่ค่ะ
strategy ที่มันต้องวางเป็นแผนระยะยาวอะค่ะมันจะมาแบบว่าทำไปครึ่งทางหรือทำไปแค่ 30%แล้วมาหยุดกลางทางอะมันก็เท่ากับไอ้ที่เราทำไปทั้งหมด 30%นั้นมันสูญเปล่า แต่ว่าเนี่ยคือตอนนี้เท่าที่ฟังจากคุณมิ้นนะคะคืออย่างแรกสำคัญที่สุดเลยเราต้องตัดสินใจว่าเราจะทำ แล้วก็เริ่มวางแผนแต่แผนเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นได้ภายในปีหรือ2ปีหรอกที่มันจะสำเร็จได้มันถ้าดูอย่างจีนเนี่ยเขาก็วางแผนกันมาเป็นเวลานาน
ใช่ 5ปี 10ปี20ปีค่ะ
แล้ว สุดท้ายเขาก็สำเร็จเขาก็ไปถึงเป้าหมายนั้นได้แล้วก็เซตเป้าหมายไว้แล้วก็วางแผนระยะยาว
ถูกค่ะ ถูก
แล้วก็อย่าให้มันสะดุดขัดหรืออะไรระหว่างทาง
จริงค่ะ
<laughs> ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลหรือเปลี่ยนแปลงอะไรก็ขอให้ดำเนินมันต่อไปถ้าเราวางแผนไว้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ข้อที่4ล่ะคะ
ข้อที่ 4 คือเรื่อง cross border e-commerce ค่ะทำยังไงที่เราจะขายออกไปต่างประเทศได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เอามองเป็นแค่ 2 มิติและง่ายๆเลยมิติแรกคือโตยังไงในอาเซียน ในฮ่องกงในจีนนะคะ โตที่ 2 ก็คือโตไปทั่วโลก ทางสมาคมเองก็มีทำความร่วมมือกับทาง Invest ฮ่องกงหรือหน่วยงานของรัฐบาลฮ่องกงจะช่วยธุรกิจไทยไปขยายนะคะในฮ่องกงในจีน ไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนธุรกิจ trademark ต่างๆ patent ต่างๆนะคะแล้วก็พร้อมผลักดันผู้ประกอบการโต ส่วนถ้าโตไปทั่วโลกนะคะก็มีแพลตฟอร์มอย่าง Amazon ที่เราทำความร่วมมือกันอยู่กับ SME D Bank นะคะเราก็พยายามทำยังไงให้สินค้าไทยเนี่ยมี visibility หรือมีหน้าช็อปที่อยู่ใน Amazon คน search แล้วเจออะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ว่าอยากให้ผู้ประกอบการไทยเห็นความสำคัญในการขายไปทั่วโลกค่ะ
เราต้องตั้งเป้านั้นไว้ก่อนด้วยแหละ ถ้าเราไม่เริ่มตั้งเป้าว่าเราจะออกไปข้างนอกบ้างเนี่ย มันก็จะไม่มีวันที่จะไปได้ถึงเลย
เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วยนี่สำคัญ แล้วก็ข้อที่ 5 เลยค่ะ เรื่องของ financing ค่ะ คือการที่จะทำธุรกิจได้โตได้เนี่ย เราต้องมีphase ของการแบบ soft loan การ finance คือต้องถามว่าตอนนี้เศรษฐกิจดีพอแล้วหรือยังที่เราจะกลับสู่สภาพที่ธนาคารแบงก์เหนียวแน่นไม่ค่อยปล่อยกู้อย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆอยากให้รัฐบาลเอามาตรการโควิดกลับมาด้วยซ้ำนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเลข e-commerce มันเติบโตนะคะ แต่มันก็ยังมีปัญหาอีกเยอะ เพราะว่าเราจะโตแบบ 10 ล้านไป100ล้าน100ล้านเป็นพันล้านพันล้านไปหมื่นล้านอะไรเงี้ย ทุกอันมันมีการส่งเสริมที่แตกต่างกันนะคะ เอาง่ายๆคำเดียวเลยคือขอ soft loan ที่ดีๆ ดอกเบี้ยต่ำๆให้กับผู้ประกอบการมากขึ้นค่ะ
คราวนี้เรากลับมาที่เรื่องของอย่างแอป Temu ที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ มันส่งผลกระทบแล้วล่ะ ที่มันส่งผลกระทบเนี่ยทำให้ประเทศไทยแล้วก็คนไทยเนี่ย แทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่ว่าเหตุที่เงินไม่เข้าประเทศเนี่ย เพราะว่าเขาไม่มี distributor หรือไม่มีบริษัทอะไรที่เป็นตัวกลางที่อยู่ในประเทศไทยถูกต้องไหมคะ มันเลยทำให้ประเทศไทยไม่สามารถที่จะเก็บภาษีอะไรได้ มันคือจุดที่เป็น gap เป็นช่องว่างของกฎหมายหรือเปล่าคะคุณมิ้น
ส่วนหนึ่งเลยค่ะ ใช่ คือจริงๆ ถ้าจะให้ดีอ่ะมินคิดว่าภาครัฐเอาเองอาจจะออกจดหมายเชิญ Temu มาคุยความร่วมมือหรือกรอบการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี้มันเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐเนาะสิ่งที่ดีที่สุดก็คาดหวังว่ารัฐบาลไทยจะเป็นตัวแทนในด้านนี้เนาะ
และในส่วนของ Shopee Lazada อย่างเงี้ยที่มันแตกต่างจาก Temu เนี่ยก็เพราะว่า Temu เขาไม่ได้มีบริษัทที่มาจดในไทยณตอนนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่า Shopee Lazada เขามีบริษัทที่เป็นตัวกลางที่อยู่ในประเทศไทยด้วย ก็คือมีบริษัทเป็นเรื่องเป็นราว อันนี้ก็คือว่าเขามีการเสียภาษีให้กับประเทศไทยแล้ว แต่ว่ามันก็มีกรณีที่สินค้าที่ขายใน Shopee Lazada เอง มันเป็นสินค้าที่มาจากต่างประเทศ ก่อนหน้านี้มันจะมีประเด็นว่าถ้าต่ำกว่า 1,500 บาทไม่ต้องเสียภาษี ซึ่งภาษีที่ว่านี้ก็คือ VAT 7% ถูกไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะทำให้มีความได้เปรียบกับเหล่าบรรดาผู้ประกอบการหรือว่าร้านค้าที่เป็นคนไทยที่เขาต้องเสีย VAT ด้วย แต่ตรงนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยมันมีการอัปเดตในเรื่องนี้แล้วใช่ไหมคะ มีการเปลี่ยนแปลง มันอัปเดตไปถึงไหนละคะตอนนี้
ต้องบอกว่าทางสมาคมอีคอมเมิร์ซเราก็เป็นหนึ่งในสมาคมที่ผลักดันเรื่องนี้จริงจัง ซึ่งต้องเท้าความก่อนว่าเรื่องกรอบของ FTA อะค่ะ มันเป็นเรื่องนี้มัน 11 ประเทศ คือมันไม่ใช่แค่แบบไทยจีนนะคะ มันคือ 11 ประเทศในอาเซียน แล้วก็ในเอเชียที่บุกจี China ละกัน
ที่มีข้อยกเว้นเรื่องนี้ใช่ไหมคะว่าถ้าต่ำกว่า 1,500
ที่มีข้อยกเว้นเรื่องนี้ไอ้ตัว 1,500 ใช่ใช่ค่ะ แต่ด้วยความที่สินค้าที่จากจีนมาไทยมันจำนวนเยอะมาก ก็เลยทำให้มูลค่าแบบสูง ในขณะที่ 1,500 บาทเนี่ย คนไทยต้องขายราคา 1,500 บวก 7% VAT นั่นก็คือต้องขาย 1,605 บาทอย่างเงี้ย ดังนั้นมันก็เลยทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมเนาะ แต่ข้อดีคือรัฐบาลก็ใส่ใจที่จะปรับปรุงตรงนี้แล้ว และเห็นว่ามาตรการดำเนินแล้วนะคะ ในเดือนที่ผ่านมา เราเองก็ควรจะมีแบบอย่างที่วีทางมินโพสไปว่าทำยังไงให้ seller ต่างประเทศเนี่ยมี privilege น้อยกว่า seller ในไทย เพราะว่าเราอยากจะ localize ว่า border line นะคะนิดนึงเพื่อที่แบบให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราขายของในประเทศไทย เราเสียภาษีประเทศไทยเนี่ยมันดี และจริงๆสรรพากรนะคะก็ออกกฎหมายข้อหนึ่งที่บอกว่าแพลตฟอร์มที่มีรายได้มากกว่า 1,000 ล้านบาทเนี่ยจะต้อง report seller แต่ละ seller เนี่ยเขาเสียภาษีหรือยัง หรือเขามีรายได้เท่าไหร่ต่อเดือนต่อปี
นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเอิญมีร้านค้าอยู่ใน Lazada Shopee อะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาเกินพันล้านอยู่แล้วแหละใช่ไหมคะ
ใช่ เจิญค่ะ
เขาก็ต้อง report เอิญในฐานะที่เป็นผู้ขาย
ถูกค่ะ ให้กับทางสรรพากรเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
นะคะ แล้วคืออัน
คือเพราะว่าเขาจะมีตัวเลขอยู่แล้วสิใช่ไหมว่าขายได้เท่าไหร่ เอาเฉพาะในส่วนของที่ร้านค้านั้นๆอยู่กับแพลตฟอร์มนั้น
ถูกต้องใช่ค่ะ แล้วคือตรงนี้มันก็เลยทำให้ร้านค้าหลายอันอ่ะมีกระสับกระส่ายเหมือนกันกลัว
กำลังจะถามเลยค่ะว่าตอนนี้ร้านค้าเขารู้สึกยังไงกันบ้าง
ใช่ คือมันก็เกิดเอฟเฟกต์แหละค่ะ แต่สิ่งที่น่ากังวลคือ เฮ้ย ถ้าเราเช็คในไทยแล้วเขาไม่เสียภาษี เราจัดการ seller ที่เป็นคนไทย แต่ถ้า seller ต่างประเทศเราจัดการยังไง เรามีการแบบการเช็คพาสปอร์ต มีการเข้าไปคุยถึงขั้นกรมศุลด้วยไหม คือมันมีมาตรการอะไรที่มันเป็น journey หรือว่าชัดเจนตรงนี้ได้ไหม เพื่อทำให้ seller ไทยรู้สึกดีใจ ว่าเฮ้ย อย่างน้อยอ่ะต่างประเทศเสียภาษี ฉันก็เสียภาษี เฮ้ย เท่าเทียมกัน งั้นโอเค อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าผู้ประกอบการไทยรายได้มากกว่า 1.8 ล้านบาทก็ต้องเสีย VAT เสีย VAT นอกจากนี้ corporate taxes ก็ต้องจ่ายภาษีนิติบุคคลปลายปีอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างเป็นเรื่องสำคัญ
ต้องมานั่งพิจารณากันละเอียดละเอียดอย่างรอบคอบด้วยนะ แล้วก็ดู detail อย่างเข้าใจด้วยว่ามันมีจุดไหนอะไรยังไงที่จะต้องมาปรับ ซึ่งการปรับเนี้ยมันเป็นการปรับในระดับกฎหมายแล้วอะใช่ไหมคะคุณมิ้น
ค่ะ ใช่ ก็คาดหวังว่าเราจะมีร่างอะไรออกมาที่แบบว่า seller ไทยหรือคนไทยจะได้ผลประโยชน์กับมันมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอัปเดตล่าสุดนะคะ ก็คือไปในทิศทางที่ก็จะดำเนินการแล้วในเรื่องนี้นะคะ ก็ในฐานะที่ตอนนี้คุณมิ้นก็เป็นนายกสมาคมอีคอมเมิร์ซไทยสมัยที่2นะคะ นโยบายจากนี้ต่อไปในอนาคต โดยสรุปภาพรวมจะเป็นยังไงคะ
คำเดียวเลยคืออยากให้ value of e-commerce หรือว่าตลาด e-commerce เนี่ยค่ะมันเติบโตแบบ 25-30% อะไรเงี้ยเราอยากให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดดึงดูดของต่างประเทศที่ VC หรือว่าต่างประเทศอยากมาลงทุนนะคะแล้วก็ทำให้สร้างงานสร้างรายได้ในไทยมากขึ้น รวมไปถึงสินค้าและบริการของไทยส่งออกไปต่างประเทศทั่วโลกมากขึ้น เกิด proud moment เกิดไทย nationalism เกิดคนให้ทำรู้สึกว่าเฮ้ยต้องมาเที่ยว tourism ประเทศไทยเยอะๆ ใช้ของไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมินคิดว่าทุกอย่างมันเป็น ecosystem ที่มันต้อง bring up นะคะไปด้วยกัน มันเป็น mega plan อะแต่ mega plan มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มี action plan ในแต่ละจุดค่ะ
อืมจริงค่ะแล้วถ้าตอนนี้คือหลายคนที่ฟังอยู่ที่รับชมอยู่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะและการเป็นสมาชิกของสมาคมเนี่ยมันต้องทำยังไงเหรอคะ
คือเรามีสมาชิกที่เป็นแบบทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเราก็มีแบบฟรีก็ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ encourage คนได้มีโอกาสมาใช้ tool ใช้เทคโนโลยีซอฟต์แวร์อะไรของเราฟรีด้วยเป็นฟรี
คำว่าบุคคลธรรมดานี่คือเขาต้องทำอะไรคะคือเขาต้องเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือว่า
พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่รายได้ไม่ถึง 1.8 ล้านบาท
อ่า
คืออาจจะไม่ได้ทำไม่
ไม่ได้จดบริษัทก็ได้
ได้จด VAT ไม่ได้จดบริษัทใช่ค่ะ ก็มาเป็นสมาชิกสมาคมเราได้ แต่ถ้าเป็นบริษัทก็มาเป็นสมาชิกเราได้ ก็จะมีแบบค่าสมาชิกขั้นแบบไม่กี่พันนะคะ ซึ่งมันคุ้มกับการสิ่งที่เราจะ grooming ให้คนแบบโตเป็นหลักล้านหลักร้อยล้านที่เราอยากจะช่วยแบบผลักดันให้มันไปได้ไกลกว่านี้ ที่ต้องบอกว่า vision เราเนี่ย 19 ปี คืออยากทำให้ SME โตขึ้นได้ด้วย e-commerce นะคะ
อืม
โดยที่มี mission 3 อันค่ะ mission หลักอันแรกเลยคือ เราจะทำไงให้ติดปีก SME ไทยให้ขาย e-commerce ดังนั้นมันต้องพึ่งพาซอฟต์แวร์ พึ่งพา marketing พึ่งพา
อืม
e-logistics e-payment สมาคมในกรรมการเรามีครบค่ะ ดังนั้นอยากใช้ solution อะไรบอกเรา เราจะสามารถแบบแนะนำคนที่ make sure ได้ว่าไม่หนีหายนะคะ เป็นคนที่จะดูแลคุณให้เติบโตได้จริง ๆ แล้วมีผลลัพธ์ดีจริง ๆ นะคะ อันที่ 2 เลยคือเราต้องการทำให้มีเกิด
อืม
fair competition เรื่องของกฎหมาย regulation เราจะคอยอัปเดตให้ฟัง และที่สำคัญคือเราพยายามช่วย outreach คือคนที่อาจจะ under privilege ไม่ว่าจะการศึกษา หรือว่า under privilege ในหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยให้เข้าถึง e-commerce ให้เข้าถึงพวกเทคโนโลยีต่าง ๆ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อันถัดมาข้อที่ 3 เลยค่ะ คือ cross border e-commerce นั่นเองก็คือจะต่อยอดจะออกจากในประเทศไทยไปต่างประเทศยังไงอย่างที่กล่าวไป
อืม และในมุมมองของคุณมิ้นนะคะสินค้าของไทยจะออกไปตีตลาดต่างประเทศบ้างเนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
คือเป็นไปได้มากอยู่แล้วค่ะ คือต้องบอกว่าต่างประเทศชอบสินค้าไทยชอบคนไทยเยอะแยะเลยค่ะแต่ว่าการที่เราจะโตไปในต่างประเทศเราต้องแข็งแรงนะที่ไทยระดับหนึ่งก่อนเนาะ
อืม
ก่อนที่เราโตไปต่างประเทศ โตไปต่างประเทศมันมีโตได้ 3 แบบด้วย แบบที่ 1 คือโตสมัยก่อนเลยนะ รุ่นพ่อรุ่นแม่เราจะโตผ่าน distributor ผู้จัดจำหน่าย
ค่ะ
อันที่ 2 คือไปด้วยตัวคุณเองเลยค่ะ แต่คุณก็มีภาครัฐไทยที่ส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นทูตพาณิชย์ในแต่ละเมืองต่างๆเนาะของกระทรวงพาณิชย์ หรือภาคเอกชนที่เป็น advisory ต่างๆ ที่พาคุณไปเติบโตในต่างประเทศได้นะคะ อันนี้ก็คืออยากให้โฟกัสนะคะอันที่ 3 คือการแต่งตัวค่ะ แต่งตัวรอก่อนพร้อมไม่พร้อมไม่ว่าจะเป็น trademark จดหรือยังนะคะสิทธิบัตรต่างๆ ดังนั้นถ้าเราจะไปจดจดยังไงให้ผ่าน มันมีหลายอย่างที่พวกนี้ต้องรู้ แล้วก็ทางมิ้นเองอีกหมวกหนึ่งที่เป็น CEO ของ TEC Thailand Business Center เนี่ยเราก็มีโอกาสเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์การทางทรัพย์สินทางปัญญาโลกหรือ WIPO under UN สหประชาชาตินะคะ อันนี้ก็เหมือนกันคุณต้องมีแบบทรัพย์สินทางปัญญาเป็นของตัวเอง เรื่องนี้สำคัญมากค่ะ
อืมค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณมิ้นขอฝากไว้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณมิ้นมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีมากเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณคุณเอิญและทางคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ
นี่แหละค่ะ สินค้าต่างประเทศมาตีตลาดเมืองไทย แต่สินค้าไทยก็สามารถไปตีตลาดต่างประเทศได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเรื่องราวของตลาดออนไลน์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ในตอนหน้ามาติดตามกันต่อ ถึงเคล็ดลับที่จะทำให้เราขายดี แล้วเทรนด์ของเรื่องของตลาดออนไลน์เป็นยังไง อย่าพลาดตอนต่อไปนะคะ และตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริมความรู้ไอทีและเทคโนโลยีดีๆ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ